สวัสดีครับ Patipat Rider ครับทริปนี้ มีแผล
แล้วลบ
<laughs> ไม่ใช่ยิ่งกว่านั้นอีกได้ลุ้นกว่านี้อีกเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง
เออ
เริ่มต้นทริปนี้ตอนแรกก็วางไว้ว่าจะเป็น one day trip เนาะ
อืม
ก็คือไม่ได้คิดอะไรมากอะอยากจะไปขี่รถแว้นกับอาจารย์อาร์ตแห่งโมโตเอนจอยโทรมาชวนว่าเฮ้ยพี่หนึ่งไปเขาโจทย์กันแกจะพาลูกศิษย์ไปติวเข้มไอเราก็เฮ้ยเขาโจทย์เหรอชอบอ่ะโค้งมันเยอะดีชอบไปอาจารย์ผมไปวันไหนไปวันศุกร์นัดกันวันจันทร์สักวันอังคารน้องชายคนหนึ่งโทรมาน้องคิวโทรมาพี่ตอนเนี้ยผมอยู่กาญจนบุรีกาญจนบุรีผมว่าอ๋อก็ดีเนี่ยเดี๋ยววันศุกร์ก็ว่าจะไป ขี่รถกับอาจารย์อยู่เหมือนกันแกจะพาลูกศิษย์ไปติวเข้ม นั่นแหละ
คือเขาโจทย์ก็อยู่กลางเหมือนกัน
ซึ่งเขาโจทย์ก็อยู่กาญเหมือนกันแหละแต่อยู่ติดไปทางฝั่งสุพรรณบุรีแล้วเฮ้ยพี่มาเลยพรุ่งนี้พี่มาเลยอะไร เนี่ยผมมารู้จักอยู่ที่หนึ่งที่เป็นแพอยู่กลางเขื่อนศรีนครินทร์สวยโอ้ยบรรยากาศดีมาก ราคาเนี้ยหลักร้อยวิวหลักล้านเราคิดนะเพราะว่าจริงๆแล้วที่พักในเขื่อนศรีนครินทร์ส่วนใหญ่อะราคาพันขึ้นแต่เนี้ยราคาหลักร้อยเฮ้ยราคาขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยพี่มาวันไหนอะสงสัยจะไปไม่ได้ว่ะเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยนัดกับอาจารย์นัดไว้แล้วพรุ่งนี้นี่คือวันพุธบอกเอางั้นถ้างี้พี่มาวันพฤหัสเดี๋ยวผมรอก็คิดอยู่เอ๊ะ ก็อยากไปทั้งสองที่เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีก็บอกคิววางหูก่อนโทรหาอาจารย์อาร์ตตกลงกันไปตกลงมาส่ง location มาเอ้ยมันอยู่ที่กระจุกเดียวกันน่ะเราก็อ่ะโอเคตกลงวันพฤหัสก็ต้องออกแต่เช้านะเช้าสุดของผมก็นู่นแหละ10 โมงแล้ว <laughs> ไปถึงที่พักอยู่ตรงช่วงท้ายๆเขื่อนศรีนครินทร์อยู่ใกล้ๆกับแพขนานยนต์ที่ใช้ข้ามฟาก มาไม่ทันเที่ยวแพนะครับ Very cheap.
I got this with discount.
Honda is
Yes. Honda.
famous
Yes.
in Thailand.
Yes. And this is have everywhere have workshop.
Uh-huh.
Everywhere. You can go everywhere. BMW not easy, and BMW so expensive.
Yeah.
My city, Berlin. I'm born there and I live there. Berlin, in capital of Germany. This is the factory of BMWs. My hometown, yes.
BMW in Europe and Suzuki
Everywhere, all BMWs are built in my home city, in Berlin, Germany, yes, yes.
In Berlin. Oh, BMW.
But this is the best choice. It's 50 horsepower.
สวัสดีครับพี่เอกป่ะครับ ครับผมเอารถจอดได้ที่ไหนอะพี่
ข้างหน้าข้างหน้ารถเก๋งก็ได้ครับ
ข้าง ข้างคันแดงเลย
ตรง
พอไปถึงจุดที่หมายเขาก็ให้ไปจอดรถเราก็ไปจอด ถึงจุดที่จะขึ้นเรือไปรีสอร์ทแล้วนะครับตรงนี้พอข้ามฟากมาปุ๊บเนี่ยเราเลี้ยวขับมาได้สักหน่อยนึงเราก็จะมาเห็นในช่วงนี้นะครับจะเป็นป้ายเขียนว่า ดารัตรีสอร์ทนะครับเป็นที่ที่แบบเหมือนอารมณ์ว่า เราขึ้นเรือไปที่แพ ที่กลางเขื่อนกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตขนของก่อน โอเคเดี๋ยวตามพี่เอกไปนะฮะ โอเคได้ครับ ขึ้น นะครับ ต้องรอใครอีกไหมพี่ รอผมนี่แหละนะ โอเค พร้อมที่จะออกเดินทาง
สารพัดประโยชน์ลำนี้
ทุกอย่างขนของขนคน
ขนคนด้วยขนของด้วย
มาถึงแล้วนะฮะ แพ Sweet Home นะกลางเขื่อนศรีนครินทร์ นั่นเจอแล้ว อยู่โน่น
เข้าแล้วลมพัด ลมพัดลมแรงแต่ที่ดึงหัว ลมแรงหน่อยลม
36.4 ผ่านนะครับฉีดวัคซีนไปแล้ว3 เข็ม
ครับผม
ไปเดี๋ยวไปดูที่ห้องกัน บรรยากาศรอบๆนี่ผมต้องบอกว่าร่มรื่นเลยนะ สวยไปดูนะฮะห้องพัก นี่ก็จะมีกระชังปลาเฮ้ยจริงๆที่นี่ก็น่าจะกิน มีแบบอาหารที่เป็นปลาสั่งได้ใช่ไหมคิว เอาเบ็ดมาตกโอ้โห
นี่ห้องครับหมายเลข2นะครับ
โอ้โห
เชิญครับพี่ครับ
นี่นะฮะห้องพัก ก็เจอพี่เขาน่าจะเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นผู้บริหารก็แล้วกัน อะไรอีกทีนะพี่อ่อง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 กับเอกพี่อ่องคุยกันกับพี่อ่องพี่เอกคุยกันความคิดเขาเป็นแบบนี้นะเขาทำรีสอร์ทเขาทำอะไรอย่างนี้เขาไม่เก็บนักท่องเที่ยวแพงเขาต้องการให้แบบว่าคนมาเที่ยวที่นี่แล้วอ่ะความรู้สึกที่เขาได้มาเที่ยวอ่ะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนมาอยู่บ้าน
พี่อ่องครับพี่อ่อง อ่องชื่ออ่องฮะ เนี่ย ทำอย่างนี้ ไม่ได้ทำแล้วไม่มีลูกค้าไง
ที่จริง
เขาถึงตั้งชื่อรีสอร์ทเขาว่า Sweet Home
บรรยากาศดีมาก
บ้าน
แดดก็ยังจ้าอยู่นะ
เดิม
น่าจะ โซลาร์เซลล์น่าจะได้สัก4 โมงเย็น5 โมงเย็นนะพี่ถ้าแดดยังจ้า ฝั่งแม่ฉลับนะฮะ ก็คือถ้าหากว่ามาทางฝั่งเอราวัณก็คือนั่งแพขนานยนต์ข้ามฟากมาฝั่งแม่
ปักหมุดมาแพขนานปักหมุดมาตรงแพขนานยนต์
ปักหมุดที่แพขนานยนต์นะฮะนั่งแพข้ามฟากมาฝั่ง แม่ฉลับ
ฝั่งแม่ฉลับ
แล้วก็
จอดรถตรง
จอดรถที่
ดารัตรีสอร์ท
ดารัตรีสอร์ทนะฮะ
แล้วเราก็จะมีเรือไปรับ
แล้วก็จะมีเรือไปรับนะฮะ ลองเข้าไปดูได้นะครับที่เพจชื่อว่าเพจ Sweet Home
ใช่ครับ Sweet Home
Home Sweet Home
Sweet Home Sweet Home
อ๋อ Home Sweet Home ฮะเดี๋ยวลองมาดูฮะเดี๋ยวผมจะแปะเพจไว้อยู่ข้างใต้
ตรงนี้ จะมีมุมเอาไว้ให้นอนอ่านหนังสือ
ก็ในมุม feeling ก็จะเป็นแบบ บ้านๆไทยๆ ดูแล้วแบบว่าเหมือนอยู่บ้านอ่ะเหมือนเป็นบ้านพักตากอากาศดีๆอ่ะ แต่ในราคาหลักร้อยนะ โอ้โห มุมนี้นอนได้ทั้งวันเลยนะพี่
ไปถึงก็หิวอ่ะ ก็พักผ่อนอะไรกัน รอจนพอแดดร่มใช่ไหมพอแดดร่มสักประมาณ 4:30 เอาแล้วมาแล้วกิจกรรม น้องที่เป็นลูกๆหลานๆพี่อ๋องนะแกก็ประเดิมเลยกระโดดตุ้มลงไปในน้ำฮะเอาแล้วเหรอเล่นแล้วเหรอไงอ้าวไม่ได้เราก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเตรียมพร้อม น้ำตุ้ม สักแป๊บหนึ่งไอ้คิวมันหายหัวไปไหนวะมาแล้วมาพร้อมเรือคายักหนึ่งลำคิวมันก็บอกพี่ไปนู่นมีเรืออีกลำหนึ่งไปเดี๋ยวเราจะไปตรงกลางเขื่อนกันพายเรือคายักไปแดดก็เริ่มย้อยพระอาทิตย์ก็เริ่มย้อยลงมา ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราพายห่างที่พักมาไกลมากแล้วหันไปดูนะโหไกล พอแดดเริ่มย้อยก็ผมก็บอกงี้เฮ้ยกูเอาโดรนมา กูอยากจะบินดูว่ามันสวยแค่ไหนเนี่ยด้านท้ายเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยสวยแค่ไหนไปเดี๋ยวแสงหมดเดี๋ยวบินโดรนไม่ได้ไม่สวยอ่ะก็พากันกลับเดินเข้าไปที่พักคว้าโดรนออกมาปึ๊บ ล่อนเลย สวย สวยมาก บินอยู่ก็นานอ่ะแบตหมดไป2ก้อนอ่ะพอแบตก้อนที่3จ้าบินไปเลยมาเจอมุมนี้ โอ้ยแสงที่มันกระทบมันสวยมาก คือถ้านึกว่าเป็นเราอ่ะ เราเป็นโดรน อย่างที่เห็นเลยใจนะหล่นไปอยู่ที่หัวแม่โป้งตีนเห็นแต่ในกล้องว่ามันติดอยู่บนยอดไม้อะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยอดไม้ต้นไหนในป่าตอนที่กำลังบินอยู่เนี่ยพี่อ๋องเขานั่งอยู่ข้างๆผม ก็บินให้พี่อ๋องดูพี่อ๋องดูดิ สวยไหมพี่โอ้ยพี่รอบๆนี้พี่สวยมากเลยเนี่ยเขาก็บอกโอ้ยเนี่ยผมอยู่เงี้ยผมอยู่ตั้งแต่เด็กแล้ว ต่อหน้าต่อตาเขาเลย
หันไป
พี่ครับ
ช่วยผมด้วย
โดรนขึ้นไปติดอยู่บนยอดไม้ ผมไม่รู้จะทำยังไงดี แต่ว่ามันมีฟังก์ชัน ตามหาโดรนได้สามารถนี้ กดฟังก์ชัน Find My Drone
อ่า
ขอบคุณ DJI
ครั้งแรกเลยไหมที่ได้ใช้
ครั้งแรกเลยที่ได้ใช้
อยากใช้อีกไหม
ไม่อยากแล้ว โดรนก็บินไปติดอยู่บนยอดไม้ฮะงานงอกแล้ว เดี๋ยวต้องเอาเรือไปขึ้นตรงนี้แล้วก็เพื่อที่จะไปเก็บโดรนไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือเปล่า มันไปติดอยู่บนยอดไม้ได้ยังไง ก็คิดว่าบินสูงพอแล้วนะเนี่ย เอาละสิทำไงล่ะ นี่ก็ใกล้มืดแล้ว ต่อไปก็เป็นภารกิจเก็บโดรนนะฮะ ตอนนี้ รอพี่เอกเอาเรือมา เพราะว่า มันไปติดอยู่บนยอดไม้ ข้างๆตรง ข้างรีสอร์ทข้างข้างที่พักนี่เองอยู่แค่ตรงนี้ ดังนั้นเดี๋ยว เรานั่งเรือไปกัน เอ้ย let's go ไปพี่
พาดีฟเลยนะ
ไปตามนั้นอยู่ตรงนั้น
พาพี่เขาดีฟเลยนะ
จะถือมีดไปสักเล่ม
เอากิวไม่ไปด้วยกันเหรอ
มันไปไม่ได้สี่คนมันเต็ม
อ๋อเนี่ยครับตามทางนี้ครับ เนี่ยฮะ
ก็เอาแผนที่ให้น้องมืดอินเดียนาโจนส์อินเดียนามืดเอาให้ดูเนี่ยขับเรือไปตามทางนี้เลยน้องมืดไปตามลูกศรชี้ครับ แต่แต่แต่
แต่ไม่ใช่พูดละ
แต่แต่แต่ แต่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  พากันมา
แต่ตรงนั้นมันไม่ตลกใช่ไหม
แต่โอ้ยนะตรงนั้นไม่ตลกเลยไม่เลยไม่ขำแม้แต่นิดเดียว
ทริปนี้ได้เดินป่าของจริงแล้วครับ
เนี่ยเทียบแถวเนี้ย
เนี่ยนะอ่องต้นกระโดดเนี่ย เนี่ย พระปุ๋ยเลย
อ๋อเหรอ
เนี่ยน่าจะอยู่บนแถวๆนี้
ไม่รู้ว่าฉันไม่ได้มาแถวนี้เลย
ยังไม่หล่นเลย มันจะมี โขดหินโขดอะไรไหมพี่
มีครับเพราะพระไอ้ภูเขานี้มันมีแต่หินนะ
มีแต่หินอยู่
อ๋อ งั้นต้องคอยเอาไอ้นี่อยู่
เนี่ยพอดีจอดตรงต้นไม้
ตรงต้นไม้ก็พอดีก็ได้มัด
เนี่ยจอดเข้าต้นไม้เนี่ย
ไปถึงปุ๊บเขาก็ปักหัวเรือขึ้นเลย ภารกิจกู้ชีพเริ่มขึ้นเดินพากันเดินขึ้นไป
ตามล่าหาโดน
เกือบมืดแล้วอ่ะ
เดิน
นิดเดียวก็มืดแล้ว
กี่โมงแล้ว
5:30แล้ว แล้วที่นั่นมืดเร็วไง
เออ
เรานี่ อินเดียนาหนึ่งมองดูเข็มทิศอยู่ในมือมันชี้ไปตามทางนี้ทางนี้ครับพี่ทางนี้ครับพี่ไปเดินเดินเดินทางดิบอ่ะมันคือป่าที่ไม่มีแม้กระทั่งทางเดินของคนเดินหาของป่าภูเขาเนี่ยลักษณะมันจะเป็นภูเขาหินมีหินเยอะมากมีหินเยอะแล้วก็ใบไม้ร่วงเต็มเลยเพราะ
ตามหาโดรนนะฮะ
เออ
ว่าเป็นหน้าแล้งละหินเนี่ยมันจะมีหินลอยหมายถึงว่ามันไม่ติด
ไม่ติดกับพื้น
น่าจะบนนู้นนะ
อยู่กับพื้นอ่ะเราก็ไปเหยียบโดนหินลอยปักปุ๊บ
โอ้โหเริ่มมืดแล้วด้วย
พรอลงมานี่เลย
แค่นั้นเหรอหรือ
นี่ แข้งขา
เออแต่ก็
ก็หลายจุดอะลุกขึ้นมาไปต่อไม่รู้สึกเจ็บเลยตอนนั้นอะ พอเข้าใกล้ปุ๊บผมก็กดเลย กดให้มันร้อง
อ่า
แล้วมันก็จะกระพริบไฟ
มันร้องยังไง
ที่ตัวปี๊บปี๊บ
อ๋อ
ปี๊บน้องมืดตะโกนเลย อยู่นู่นพี่
เจอแล้วนะครับ
เจอแล้ว
ห้อยติดแหง่งอยู่บนนั้น
โอ้โห ยอดเขา
เออ
และยังเป็นยอดไม้อยู่บนยอดเขา
กี่เมตร
ระยะที่ไปติดเนี่ย80 เมตรละระยะที่ไปติดเนี่ยความสูง80 เมตรละ ผมก็ยืนอึ้ง
อ่า
แล้วกูจะทำไงในขณะที่เรากำลังยืนอึ้งเนี่ย
อ่า
พี่ออง
พี่อ๋องก็กระโดดขึ้นต้นไม้ไปเลย
เออ
ปึ๊บ
ระวังนะพี่ออง
แก 56แล้วนะ
โอ้
แข็งแรงมากซิกแพค
โอ้
กล้ามลำบึกปีนขึ้นต้นไม้แบบโอ้โห
ปับปับปับขึ้นไปเลย
ปั๊บขึ้นไปเลยแกปีนขึ้นต้นไม้แบบโอ้โห
เออ
แข็งแรงมากสำหรับคนอายุ56นี่ผมว่าแกน่าจะอยู่ได้เป็น100 ปี
ได้กลับคืนมาแล้วฮะสภาพยังดีอยู่ โอเค อันนี้พับเก็บก่อนอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะต้อง
รองเท้าจะไปไหน
บุกป่าฝ่าดง <laughs> เพื่อที่จะ
เฮ้ยรองเท้าฉัน
ลงไปที่เรือ
ใครเห็นรองเท้าฉัน
นู่นตรงนั้นนี่ครับพี่นี่ครับ
อ๋อโอเคไปแต่นี่เราก็ค่อยๆลง
โอเค เดี๋ยวผมเก็บม้วนโดรนก่อน
ขามาเดินนำ อ้าวขามามันมี
เออเออ
เข็มทิศอะ GPS อะขากลับไม่มีแล้วเข็มทงเข็มทิศ
ขากลับจับเสื้อเป็นเด็กเลย
ขากลับเดินจับเสื้อเป็นเด็กเลย ขาลงนี่แบบเราต้องเดินตามหาเรือไงแต่ว่าน้องมืดเขารู้ว่าเอ้ยเขาขึ้นเขาสังเกตต้นไม้นะเขารู้ต้นไม้ต้นนั้นคือต้นนี้คืออะไรอะไรแล้วก็ผ่านทางวัวตอนที่ผ่านทางวัวผมก็เห็นอยู่มีอุจจาระกองโตอยู่ก้อนหนึ่งผมก็ชี้พี่ไอ้นี่มันของตัวอะไรเนี่ยไอ้อุจจาระก้อนเนี้ยของตัวอะไรเนี่ยอ๋อเขาบอกอ๋อขี้วัวขี้วัวอ๋อโอเคไม่ใช่ขี้เสือใช่ไหม
อ่า วัวหรือ
ต้นนี้ไม่
ไอ้ขากลับมาก็เห็นไอ้อุจจาระกองเนี้ยเขาจำต้นไม้
อ่า
ผมจำก้อนขี้
ไม่ค่อยมีประโยชน์
เดินผ่านก้อนนี้ พี่อ๋องเนี่ยผมจำก้อนขี้ก้อนนี้ได้ครับ ก็ตะโกนบอกเขา เรามาถูกทางแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยนึงเราจะเจอต้นกระโดนแล้วเดี๋ยวตรงนั้นริมน้ำก็จะเป็นที่จอดเรือเรา
เนี่ยต้นกระโดนเนี่ยเขาเรียกต้นใบกระโดน คนโบราณที่ว่าเขาเอาไปมวนยา
มันต้องแห้งๆอ่ะพี่แห้งแบบนี้เลย
แห้งๆที่สีแดงๆอ่ะนะพอมันแห้ง
เนี่ยแห้งๆที่เราไปม้วนยาแต่ใบมันจะสวยกว่านี้นะตอนมันร่วงใหม่ๆอ่ะ
อ๋อสีแห้งๆแดงๆอย่างนี้เลย
ไฟต้องไหม้กันรอบหน่อย
เดินตามทางวัวมาเลยเห็นป่ะ
ฮะ
มาเจอเลย อ่ะมืดแกขึ้นเรือ
ถึงเรือแล้วนะครับ
นะแกขึ้นเรือเดี๋ยวฉันอยู่หัวน้องอยู่กลางแล้วฉันแกะเชือกดันออก
โอเค
กลับบ้านเรา
กลับบ้านเรา
เสียหายไหม
ไม่ครับ
โอเคนะ
ขอบคุณครับพี่ออง้
โอ
โอ้ โอเค
เรามาแบบนี้เราต้องช่วยกันดิน้องเรามีปัญหาไม่แก้ได้ยังไงวะ
ถึงเรือแล้วนะฮะ <laughs> ถึงแล้วนะครับ
เสร็จพอถึงขึ้นเรือปุ๊บแล้วก็โล่งแล้วรอดแล้วพอหันหัวเรือกลับเข้าแพที่พักละ
ถึงแล้ว อึ๊บ
นี่รู้ป่ะโชคดีก็คือวันนี้น้องหนูมา ถ้าไม่ได้น้องหนูนะ คนเดียวเลย
<laughs> คนเดียวเลยใช่ไหมพี่ โอ้โห
เนี่ย
ในที่สุดภารกิจ
น้องหนูเนี่ย ถ้าไม่ได้ไอ้เนี่ยนะ
เก็บโดรนก็สำเร็จนะ
เฮ้ยกูทำไอ้นี่เลย ดูเลย
ขอบคุณพี่มืดมากครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องด้วยครับ
ครับผมครับผมเป็นไรอาบน้ำอาบท่าก่อน
มา เสร็จมึงไปเจอเจ้าที่เลยเหรอ
มาถึงมาเจิมเลย
เจ็บ
มาถึงก็มาเจิม
ของไม่เสียหายก็ดีแล้วโอ้หลายตังค์รู้อยู่
เจ้าที่เรียกหา
โอ้โห เดี๋ยว
พี่เข้าใจกับเรานะ
โอ้ พี่เข้าใจมากใจมากที่นี่อยู่กันแบบอบอุ่นอ่ะ
อืม
คือผู้ที่เข้าพักทุกคนนะเขาคุยด้วยอย่างกับเป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะคือผมแนะนำเลยนะถ้าอยากแบบเที่ยวอารมณ์แพอะไรประมาณนี้นะ Sweet Home
ใกล้เมืองด้วย
ใกล้กรุงเทพนะ
ใกล้กรุงเทพคำว่าใกล้เมือง
ใกล้กรุงเทพนะ ราคาเบาบรรยากาศดีเจ้าของดีมากเป็นมิตรพร้อมจะช่วยเหลือทุกอย่างอาหารอร่อยกิจกรรมที่เที่ยวอะไรทุกอย่างพร้อมวิวสวยโอ้โหครบในราคาเท่านี้ผมว่าแม่งโคตรคุ้ม
อืม
กลับมาถึงไอคิวเป็นไงบ้างพี่หน้าละลื่นมา
มึงช่วยอะไรกูได้บ้างเนี่ย
มึงแม่งไม่ช่วยกูเลย <laughs> เอาพี่เร็วเดี๋ยวมากินข้าวกันยังดีนะมึงรอกูกินข้าว
เหนื่อยเลยฮะ ตอนแรกนี่ไม่นี่นะ แล้วก็ได้ ลูกผู้ชายมันจะต้องมีบาดแผลใช่ไหม โดนไปหนึ่งดอกนะฮะ
นอนระบมมาเลยเนี่ย <laughs> ตื่นเช้า 7:30 กาแฟชามีครบจานอาร์ตก็ไลน์มาแต่เช้าเลย ผมออกมาแล้วนะครับผมมาส่ง location ให้เลยป่าบผมอยู่ตรงนี้ครับนัดกันตรงแพขนานยนต์นั่นแหละคือผมแค่นั่งเรือไปอ่ะ
สวัสดีครับพี่อองสวัสดีครับ
ลองดิพี่โชคดีครับเดินทางปลอดภัย
ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ บนยอดนั้นนะครับจุดที่โดนไปตกยังสยองไม่หาย
เราก็มาที่รถเตรียมพร้อมไลน์หาโทรหาอาจารย์อาร์ตเขาก็บอกให้ผมไปรอตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหม
ทางขึ้นพอดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไม่ทางขึ้นขี่ไปสักพักนึงอ่ะสัก500 เมตรมั้ง มันจะมีซ้ายมือให้จอดตรงแยกเลยครับ
โอเค โอเคได้ครับ ตามนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับครับผม
เหลือบมองดูเฮ้ยน้ำมันเราจะไม่พอ ครบลูปนะลูปศรีสวัสดิ์เนี่ยเราก็ search เลยอ๋อแกมาจากทางเอราวัณเราก็ขี่ตรงไปทางเอราวัณเพื่อที่จะไปให้ถึงปั๊มมันเจอปั๊มหลอดหยอดเหรียญเติมมันในขณะที่เติมมันอยู่มองใช่ต้องผ่านอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเดินไปกลางถนนเลย
นี่นะครับ ตอนนี้มาเจออาจารย์อาร์ตที่ปั๊มหลอดเมื่อกี้กระโดดโบกมือแทบไม่ทัน <laughs> ก็เจอกันนี่น้องนัทนะครับ อาจารย์อาร์ตพร้อมแล้วเดี๋ยวพวกเราลุยกันวันนี้ตะลุยเขาโจด
เจดีย์สำเภาทองนะครับ เป็นจุดชมวิวของเขาโจดนะฮะเป็นที่ที่อยู่ตรง สุดเขตอำเภอเขาโจดพอดีนะฮะตรงนี้จะสามารถมองเห็นวิว ด้านหลังของเขื่อนศรีนครินทร์
Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song.